สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะพี่ๆทุกท่านครับอันมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นคันหนึ่งที่เราอยากนำเสนอในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะฮะในช่วงกลางปีแบบนี้ หรือว่าในเดือนสิงหาคมแบบนี้สำหรับคันนี้น่าใช้หรือไม่มาติดตามดูไปพร้อมๆกันนะครับไม่ต้องแปลกใจนะฮะไม่ได้ฟังเพลงไปแล้วก็ทำคลิปไปนะครับคดีว่ามันมีของแถมที่ติดมาให้กับตัวรถซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการการันตีนะครับว่าถ้าเกิดเดิมแท้จากโรงงานจริงๆต้องมีเจ้านี้ติดกับตัวรถมาด้วยแต่มีแค่อันเดียวหรือไม่เดี๋ยวอันจะอธิบายให้ฟังภายในคลิปนี้นะครับเราพามารับชมกับเจ้า Pajero Sport นะฮะ สองจุดสี่ จี ที นะครับตัวท็อปสุดนะฮะขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้แน่นอนครับสำหรับ Pajero เนี่ยถือว่าเป็นตัวรถเจ็ดที่นั่งอีกรุ่นหนึ่งที่ตอนเนี้ยถ้าเกิดเรานับกันตามตัว speed ที่อยู่ใน rate ปีเดียวกันเนี่ย Pajero เป็นแปด speed นะฮะซึ่งถ้าเกิดในคำนิยามสำหรับอย่างบางท่านที่เขาใช้งานเนี่ยบินได้บินไปแล้วนะครับและเป็นสีดำเดิมโรงงานไม่มีประวัติการชนหนักนะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับ สำหรับเจ้า Pajero เนี่ยคันนี้ถือว่าเป็นตัว minor change เลย big minor change เลยก็ว่าได้เราลองดูอย่างตัวโครงสร้างด้านหน้าหรือว่าตัวกันชนกระจังนะครับมันจะมีในส่วนของฟิสิกส์มาเกี่ยวข้องนะฮะที่เขาจะเรียกกันว่า aerodynamic นะครับก็คือการต้านลมที่ดีขึ้นนะครับโลโก้ก็จะเป็นแบบโลโก้แก้วนะฮะซึ่งตรงนี้มันจะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมอันถามว่าจะเจาะรายละเอียดลึกเลยหรือไม่อันไม่นะครับอันจะแนะนำให้ดูตัวสภาพเป็นหลักก่อนและเดี๋ยวหลังจากการได้มีการล้างหรือว่าทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราจะมาเจอกันในคลิปเต็มอีกทีหนึ่งซึ่งจะเป็นการเจาะรายละเอียดแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวแรงบิดสำหรับตัวเกียร์แปด speed เนี่ยคือมันได้เท่าไหร่แรงม้ารีดออกมาได้เท่าไหร่ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ล้างโคมไฟหน้านะครับ Daylight Protector นะฮะ แอล อี ดี แล้วก็เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าสี่จุดนะฮะก็จะมีหนึ่งแล้วก็สองอีกสองจุดอยู่ตรงนี้ครับ นะฮะจะเอามาแอบไว้อยู่ตรงตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบรังผึ้งด้านล่างตรงนี้แล้วก็ตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่ๆจะสังเกตเห็นว่าอาจจะมีการแปะสติกเกอร์สีชมพูหรือว่าเส้นเทปสีชมพูตรงนี้เพื่อว่าอะไรเพราะว่าอันทำเป็นตัวรอยอาร์คนะครับรถเนี่ยมันมีการใช้งานมาอันยอมรับแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโดยที่ไม่มีการปิดบังหรือว่าต้องไปโกหกมดเท็จอะไรทั้งสิ้นหรือว่าปั้นน้ำเป็นตัวรถมันมีการใช้งานมาครับพี่ๆทุกท่านแต่ณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกแบบอย่างเศษสะเก็ดหินกระเด็นใส่ขนมุงขนแมวเดี๋ยวเราลองดูตามรอย mark แต่ละที่หนึ่งได้เพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างรถเข้าใหม่คันนี้หรือว่าจะเป็นคันอื่นเองก็ตามผ่านอันทั้งหมดนะครับต่อมาครับเรามารับชมเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่ง สำหรับตัวเครื่องเนี่ย สองจุดสี่ ลิตร เครื่องเนี่ยยังไม่ได้ล้างอยู่แล้วนะฮะแน่นอนแต่จะให้ดูตัวโครงสร้างนะครับสีสำหรับตัวโครงสร้างด้านหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเรานับรวมเนี่ยก็ต้องนับรวมแผงหลังเครื่องยนต์ด้วยแต่ถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเห็นยากนิดนึงเพราะว่าอะไรมันมีฉนวนกันความร้อนนะครับ เอ บี เอส มีมาให้นะฮะตัวคานด้านบนนะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีตัวน็อตตะเข็บด้านในนะครับแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงนะฮะเหลี่ยมอยู่ครบสติ๊กเกอร์มอกนะครับทุกอย่างครบชัดเจนทั้งหมดนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ นะฮะ Common Rail นะครับตัวนี้ก็จะเป็น วี จี Turbo อยู่แล้วแน่นอนนะฮะโครงสวยมากนะครับรายลงรายละเอียดอะไรอย่างพวกนี้เดิมๆเลยแห้งๆนะครับคราวนี้เนี่ยจะพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สำหรับสีด้านข้างเนี่ยสีเนี่ยถ้าเกิดดำเนี่ยถามว่าตอนนี้สวยไหมค่อนข้างที่จะใช้ได้ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องมีการขัดทรงขัดสีเคลือบผิวตัวรถใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะอันนี้เนี่ยคือตัวรถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับกำลังจะออกไปจากร้านนะอันกำลังจะขับออกไปจากร้านเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปเข้าคิวทำความสะอาดหรือว่าเน้นในเรื่องของการเก็บรายละเอียดเพื่อว่ามันจะได้เสร็จสับเรียบร้อยและก็ให้ทันภายในช่วงของก่อนอาทิตย์นี้นะครับถ้าเกิดวันนี้อ่านทำวันนี้จะเป็นวันที่เก้าสิงหาคมนะฮะอยากจะให้เสร็จประมาณวันที่สิบหรือว่าสิบเอ็ดก็เป็นไปได้เพราะว่าจะได้เอามาทำคลิปเป็นตัวเต็มให้กับลูกค้าได้รับชมกันเพราะว่าอย่างพวกแบบเจ็ดที่นั่งสีดำเนี่ยถามว่าเราเคยมีเข้ามาไหมเป็นส่วนน้อยแล้วก็พี่ๆทุกท่านถามกันเยอะไหมเป็นส่วนเยอะนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะจะเป็นอลอยปัดเงานะฮะ two-tone สีดำนะครับแม็กนี่ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปจะเป็นแม็กอีกลายหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นตัว จี ที จะเป็นแม็กลายนี้นะครับแล้วก็ยางดันลบนะฮะดอกเหลือเต็มๆนะครับแต่ถ้าเกิดซีเรียสอันนี้อ่านว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวดอกยางใหม่นะครับสี่วงนะฮะแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงกระจกมองข้างโครเมียมนะฮะกระจกบังลมหน้าด้านซ้ายด้านขวาของเดิมทั้งหมดนะฮะไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกมานะครับแล้วก็เสาค้ำ A คู่หน้านะครับแหลกหลังคามีติดตั้งมาให้แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราจะใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยสามารถใส่ได้เลยนะฮะซึ่งมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากอย่าลืมนะครับคำว่า Ralliart เนี่ยเกิดจากรถรุ่นอะไรและเกิดจากค่ายอะไรเกิดจากค่ายเจ้านี่แหละและตัวโฉมใหม่ล่าสุด Pajero ที่เป็นตัว Ralliart ก็มีเพราะนั้นเนี่ยคือมันจะมีการทำ pattern ตัวรถเนี่ยมาแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับจะเน้นในเรื่องของแนว Adventure นิดนึงหรือว่าในส่วนของอย่างอ่า Holiday Family นะครับก็คือใช้งานภายในครอบครัวแบบสนุกสนานและก็ happy กันทุกท่านนะครับสำหรับมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียม Smart Entry นะฮะตัวปุ่มกดโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับแล้วก็เส้นแถบตัวขอบกระจกก็จะมีการลากตัดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะฮะดูตัว body ด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับอย่างตรงนี้เนี่ยเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ก็อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับแต่อันจะให้ดูตรงนี้นะฮะยางขอบประตูไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับสีดำเมี่ยมเดิมเดี๋ยวอันก็จะเอาน้ำยาลงให้ใหม่นะครับอันจะให้ดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คฮะตะเข็บด้านข้างนะครับเม็ดอาร์คสวยคมเห็นกันแบบชัดเจนนะฮะแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวหรือว่าผิดรูปผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดของเดิมนะครับสวยเว้นระยะช่องไฟก็สวยงามนะฮะนี่แหละครับคือสำหรับตัวรถหนึ่งคันที่ยังไม่ได้มีการทำอะไรเลยแล้วพี่ๆลองดูนะฮะการคัดรถนะครับของแต่ละที่อันก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นเหมือนกับที่ร้านเราหรือเปล่าแต่ของอันเนี่ยกล้าเปิดทุกมุมมองกล้าเปิดทุกจุดอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับอย่างตัวประตูด้านหลังเนี่ยอันก็จะมีการ mark ไว้แล้วนะฮะมันจะเป็นรอยนะครับแต่ถามว่ามันกินเนื้อสีไหมไม่กินนะถ้าเกิดเราอยากรู้ได้ไงว่ากินเนื้อสีหรือไม่เราลองเอาเล็บขูดนะฮะถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามีการสะดุดเนี่ยแสดงว่ามันมีการกินเนื้อสีแต่ว่าจะเยอะจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับในกรณีเคสของเคสนั้นนะครับแล้วข้างหลังก็จะเป็นตัวล้อแม็กลายเดียวกันนะฮะข้างหลังนี่ก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับดิสหน้าดิสหลังนะตัวโฉมนี้นะครับดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับต่อมาครับ เรามาดูด้านท้ายกันบ้าง สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะฮะกล้องมองหลังมีมาให้นะครับโอ้อันขออภัยด้วยฮะนับผิดเซ็นเซอร์ถอยหลังหกจุดนะฮะเพราะมันจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้เนี่ยสองอยู่ตรงกลางนี่อีกสองแล้วก็อยู่ทางด้านขวามือเนี่ยอีกสองนะฮะตัวโคมไฟท้ายนี่ก็จะเป็นแบบเครื่องหมายคำถามนะครับตัวไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะสปอยเลอร์นะครับส่วนสำหรับตัวไฟเบรกตัวที่สามจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อันลืมพาดูตัวด้านข้างไปกล้องมองหลังมีมาให้นะครับแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนอีกอย่างหนึ่งที่อันลืมพาดูตัวด้านข้างไปคืออะไรรู้ไหมฮะนั่นคือกล้องสามร้อยหกสิบองศาแต่ไม่เป็นไรครับเราเดินผ่านตรงนั้นมาแล้วก็คือจะอยู่ตรงตัวกระจกมองข้างไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอันจะพาเข้าไปดูตัวจอทัชสกรีนที่อยู่ด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยทุกอย่างมีมาให้ครบหมดเลยเราย้อนกลับไปตัวโฉมที่เป็นรหัส เค เอช เค เอส อะไรอย่างพวกนี้คือมันจะเป็นตัวที่เรียกว่า จี ที ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า พวกนั้นก็คือจะเป็นท็อปแบบท็อปแม่เจ้าเลยนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยพอมันเป็นตัวโฉมใหม่ปุ๊บแอร์สามตอนมีให้ครบมือโหนสามแถวมีให้ครบที่แขวนเปเด็กมีให้ครบแล้วก็ตัวเบาะนะฮะจะเป็นสามแถวนะฮะ เบาะตอนแถวที่เบาะแถวที่สามนี่ก็จะเป็นแบบห้าสิบต่อห้าสิบเบาะตอนที่สองนี่ก็จะเป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบนะครับแล้วก็ตัวรอยตะเข็บด้านหลังนะฮะตรงนี้มันจะมีการเอาแผ่นพลาสติกมาแปะบังไว้นะครับแต่เราก็สามารถดูขอบตะเข็บด้านบนตรงนี้ได้หัวน็อตนะครับฝาท้ายไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับค่อนข้างที่จะใหม่มากอันรับประกันนะใครได้คันนี้ไปรับรองเลยว่า happy ทุกคนแน่นอนถ้าเกิดกำลังหา Pajero Sport นะฮะที่เป็นสีนี้และเป็นตัวท็อปแบบนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับโอเคครับเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะฮะ สำหรับตรงนี้เนี่ยคอนโซลหน้าก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ จริงๆเนี่ย Pajero เนี่ยจะมีคนเข้าใจผิดแบบนี้เยอะครับ Pajero เนี่ยถ้าเกิดเราดูในมุมนึงเดี๋ยวตรงนี้อันก็ต้องมีการเช็คให้ละเอียด เพราะว่าสำหรับตัว Mitsubishi Pajero อันไม่ได้มีการศึกษาข้อมูลมานานแล้วนะครับหรือว่ามันห่างหายจากทางร้านเราเนี่ยคือไปนาน ถ้าเกิดแบบอย่างนี้มันจะมี สอง แบบด้วยกัน คือเป็นตัวโฉมหน้านี้ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวขับสี่ขับสี่เนี่ยถ้าเกิดเป็น สองจุดสี่ ขับสี่ออโต้อันว่าจะแอร์แบ็กเจ็ดใบ แต่ถ้าเกิดตัวที่เป็นขับสองเนี่ยน่าจะเป็นแค่แอร์แบ็กคู่หน้า เพราะว่าตัวเสา A ตรงนี้อ่านดูมันก็ไม่มีนะครับหัวเข่าก็ไม่มีข้างเบาะคนขับก็ไม่มี ตรงเบาะก็ไม่มีนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้เป็นแค่คู่หน้าเนี่ยนะฮะแสดงว่าตัวขับสี่ต้องเป็นแบบเจ็ดใบนะ อันนี้คือในส่วนของการเดาของอันคร่าวๆนะครับ เพราะอย่างบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้เราไม่ทราบถือว่าไม่ผิด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะศึกษาหรือว่าดูข้อมูลตรงนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดเราไม่รู้เสร็จแล้วเราไม่ได้ศึกษาดูข้อมูลตรงนั้นถือว่าผิดนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราไม่รู้แต่เราไม่ดูข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่สภายในคลิปนี้เนี่ยพาพี่ๆมาอัปเดตในเรื่องตัวสภาพ และดูภายในเนี่ยครับแม่งโคตรสะอาดเลยนะฮะคอนโซลหน้านะครับสะอาดมากนะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะสีไม่มีรอกนะครับ แล้วก็เก๊ะเก็บของ แล้วก็ตัวเก๊ะเก็บของนะฮะสมุดคู่มือมีให้ครบนะฮะคราวนี้เนี่ยคือตัวไฮไลท์ตรงนี้บ้างนะครับ จอ Mitsubishi ตรงรุ่นนะฮะหรือว่าจอ Pajero ตรงรุ่นคราวนี้จะให้ดูตรงนี้เลยฮะกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา นี่แหละครับพี่ๆทุกท่าน ถามว่าตัวเส้นลายเนี่ยเลี้ยวตามพวงมาลัยหรือไม่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะแล้วลองดูนะครับแม่งขับขี่คือแบบง่ายมากนะง่ายมากจริงๆสำหรับอย่างมือใหม่หัดขับเนี่ยกลัวว่าจะเลี้ยวไปชนจะถอยไปชนนู่นนั่นนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะเพราะอย่างแบบนี้คือเราเห็นกันแบบชัดเจนกล้องมองเนี่ยคือมันรอบคันสามร้อยหกสิบองศาและถ้าเกิดอย่างตัวเส้นลายที่มันเป็นเส้นลายแข็งเนี่ยอันนั้นเนี่ยอาจจะ ลำบากนิดนึงถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างคนที่เคยใช้งานมาแล้วหรือว่าคนที่กะระยะแบบแม่นๆได้แล้วอันนี้อ่านก็ถือว่าปกติแล้วก็คือเกียร์ออโต้ทั่วไปนะครับแต่แบบนี้คือมันเป็นตัวเส้นลายเลี้ยวตามอะไรอย่างพวกนี้ด้วยเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจอตรงนี้จะเหมือนกับพวกแบบอย่างโตต้าแหละคือสามารถเปิดได้เพราะว่าเราจะเอาตัวช่อง ซี ดี เนี่ยอยู่ด้านหลังตัวจอตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เมนูเมนูเชื่อมต่อบลูทูธระบบนำทาง Navigator มีมาให้ครบนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมันตอบโจทย์ในการใช้งานหมดอยู่แล้วเพราะว่าฟังก์ชันสำหรับการใช้งานโดยแบบเบื้องต้นสำหรับอย่างตัวรถ top top ที่ล้าน up ขึ้นไปมันก็ต้องมีแบบนี้นะครับแล้วก็แอร์จะเป็นแบบปรับออโต้ dual zone นะฮะปรับแยกอิสระซ้ายขวา นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับแล้วก็ตัวไฟผ่าหมากนะฮะสวยมากนะครับสวยมากจริงๆนะนี่คืออันไม่ได้พูดเกินจริงแน่นอนเพราะว่าสภาพที่เราเห็นด้วยตาเปล่านะตอนนี้เนี่ยคือรถมันยังไม่ได้ล้างถ้าเกิดเราดูจากภายนอกมาแล้วนะฮะอาจจะเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นหรือว่าอาจจะดูตัวเครื่องมามันอาจจะมีคราบฟงคราบฝุ่นบ้างและเข้ามาดูด้านในเนี่ยโอ้โหเละโคลนมาเลยแสดงว่ามันไม่ใช่เลยแบบนั้นนะอันไม่เคยเอารถแบบนั้นมาขายนะครับบอกว่ายังไม่ได้ล้างก็คือยังไม่ได้ล้างนี่คือเรื่องจริงนะฮะแล้วก็สำหรับตัวด้านล่าง จะมีตัวปุ่มหนึ่งนะฮะปุ่มนี้ไม่แน่ใจว่ามันใช้งานยังไงนะครับแต่สองปุ่มที่อ่านทราบเนี่ยก็จะมีเป็นตัว blind spot หรือว่าตัว blind spot ที่อยู่ด้านข้างกันระหว่างแซงเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกันระหว่างแซงสมมุติว่าอย่างเราขับไปเนี่ยมีรถที่กำลังจะแทรกมาเนี่ยเข้าขวามาแบบจู๊ดเลย นะฮะมันก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนตรงนี้อันนี้ถือว่าดีเป็น safety หนึ่งอย่างที่รถส่วนใหญ่ควรจะมีนะครับแล้วก็แอร์ตอนหลังนะฮะเกียร์นี่ก็มีโหมด shift up shift down มาให้นะครับ แล้วก็เบรกมือเนี่ยเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกอันจำได้แม่นเลยนะฮะส่วนตรงนี้เพราะว่าเราเจอรถมือสองเนี่ยที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยก็คือ Pajero นี่แหละนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบสี่ก้าน multifunction นะฮะ cruise control มีนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวมัลติมีเดียนะครับ paddle shift นะฮะไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับเป็น paddle shift ที่อยู่มั่นคงกับที่นะฮะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับสามารถ auto ได้นะแล้วก็ไฟหน้านี่ก็ auto ได้นะครับ Engine Start ตัว Parking Sensor รอบคันแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะการชนด้านหน้าแล้วก็ Traction Control นะครับ Central Lock กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับจะ auto เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้อยู่อีกหนึ่งจุดนะฮะก็คือจะอยู่ด้านตรงตัวกระจกบังลมด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เหมือนกันนะฮะนี่ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เหมือนกันแล้วก็ตัวกระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติแต่ว่าไม่มีพวกแบบอย่างเข็มทิศบอกนะเป็นแค่ตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ที่บังแดดกระจกแต่งหน้าพร้อมกับไฟ auto อันนี้โอเคนะครับแล้วก็ช่องเก็บแว่นตานะฮะตัวไมค์เนี่ยถ้าเกิดคุยโทรศัพท์มันว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างขับมีไหมโอเคนะฮะมีให้เหมือนกันแล้วก็ตัวจอกลางนะครับ พวกนี้คือเป็นแบบ manual จะไม่เหมือนอย่างฮุนไดที่ได้มีรีวิวก่อนไปหน้านี้ก็คือฮุนไดมันจะเป็นแบบไฟฟ้าอันนี้จะเป็นแบบ manual ตัวหูฟังตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวแยกฟังเสียงนะครับไม่ได้รวมกับตรงนี้นะพี่ๆบางท่านอาจจะคิดว่ารวมกับตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะมันใช้ฟังเสียงจอกลางตรงนี้เผื่อสำหรับอย่างภรรยาเราอาจจะมีการดูซีรีส์คุณแม่อาจจะมีการฟังเพลงคุณพ่ออาจจะมีการดูละครลูกอาจจะมีการดูการ์ตูนเลยมีตัวหูฟังนี้ขึ้นมาแล้วไม่ได้มีแค่อันเดียวนะฮะอันนี้มีครบสองอันตอนแรกอันก็คิดว่ามีอันเดียวแต่ว่าไม่ใช่นี่ครับ ชัดเจนเลย เพราะนั้นพร้อมใช้งานทันที นี่คือความเดิมของตัวรถ Pajero Sport ที่อันได้มีการนำเข้ามานะครับ แต่ลองสังเกตนะตอนนี้นะฮะ แอร์แบ็กเนี่ย เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะ อันดูตรงเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับ มันจะมีแค่เลขสองอย่าแสดงว่ามีแค่คู่หน้านะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ อะไรที่เราไม่รู้เราก็สามารถศึกษาดูข้อมูลได้ เพราะว่ารถมันไม่ได้มีแค่ Pajero Sport คันเดียว รถมันมีตั้งเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะนั้นพี่ๆครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับอัน มาศึกษาไปพร้อมๆกับอัน มาดูไปพร้อมๆกับอัน ไม่ซื้อไม่เลือกไม่หาไม่ว่ากัน เราได้ทราบรายละเอียดตรงนี้ ได้ทราบรายละเอียดในการออกรถ ได้ทราบรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์ ยังไงก็ถือว่า ยังไงก็ถือว่าดีกว่าอยู่แล้วแน่นอน อันนี้อันกล้าพูดได้เลย confirm นะฮะ ถ้าเกิดอายุมากกว่าอันก็คิดว่าอันเป็นน้องคนที่สนิทคนหนึ่ง ถ้าเกิดอายุน้อยกว่าอันก็คิดว่าอันเป็นพี่หรือว่าเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ ที่เรามาปรึกษากัน เรามาพูดคุยกัน เรามาแชร์ตรงนี้กัน และเราก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันในการมาซื้อรถ และเราก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ อันจะคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในแบรนด์ของปฏิพัทธ์ออโต้ให้กับพี่ๆได้รถในราคาประหยัด และก็สภาพเนี่ย รถมือสองก็จริงนะฮะ แต่สภาพป้ายแดง อันทำได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปสู่กันหน้ารถ แล้วก็บอกรายละเอียดสับคันนี้อีกนิดนึงไปครับ โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแบบสดๆเรียวๆเลยนะฮะ ไม่ได้มีการตัดอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเป็นการอัปเดตแล้วก็พารับชมตัวรถเข้าใหม่นะฮะสำหรับพี่ๆผู้ชายนะครับ หรือว่าพี่ๆสุภาพสตรี ใครก็ตามที่กำลังหา Pajero Sport คันนี้ อันแนะนำนะครับ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดในการออกรถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าเกิดชอบถูกใจ อันเตรียมรอต้อนรับพี่ๆทุกท่านแน่นอน คราวนี้เนี่ยตัวปี สิบแปด คันนี้มันเป็นตัวรถเข้าใหม่ครับ อันก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวยังไงตัวราคาเนี่ยอันจะขึ้นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกราคานะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวรถเข้าใหม่จริงๆ เพราะนั้นเนี่ยอันส่วนใหญ่จะด้นสดและก็เรียวเลย ก่อนที่จะเอาตัวรถไปก็อยากจะมาอัปเดตและได้ให้ดูสภาพไปพร้อมๆกันว่า ในขั้นตอนก่อนที่เราจะทำความสะอาดเนี่ย หรือว่าตอนที่เราได้รถมาเนี่ย หรือว่าตอนที่เราเช็ครถเนี่ย มันเป็นกรรมวิธีแบบไหน มันเป็นขั้นตอนแบบไหน และตัวรถมันเป็นสภาพแบบไหน ไม่ใช่ว่าแบบอันจะคัดแต่สวยๆมาแบบนี้อย่างเดียวไม่ใช่นะฮะ เราเราจะให้เห็นสภาพแบบที่เราได้มา เพราะนั้นตรงเนี้ยมันคือความจริงใจที่เรามีต่อคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภค ให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้ คุณจะเสียตังค์เป็นแสนสักทีนึง คุณก็ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะนั้นมันตรงตามสเปคแบบนั้นแน่นอน และเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ